ครับเรียนท่านประธานสภาผมจ่าอากาศเอกอภิชาติ แก้วโกศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับผมขอนำเรื่องปรึกษาหารือดังนี้นะครับการละเล่นหรือการแข่งขันกีฬาวัวลานซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนาน และเป็นที่นิยมมากในจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบจังหวัดกาญจนบุรี <coughs> จังหวัดราชบุรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดสุพรรณซึ่งการละเล่นหรือการแข่งขันกีฬาวัวลานนั้นเป็นการส่งเสริมอาชีพส่งเสริมการค้าการขายให้กับผู้เลี้ยงวัวลานสร้างธุรกิจให้กับท้องถิ่นนั้นๆและที่สำคัญนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่ผ่านมามีชาวต่างชาติได้มาชมการแข่งขันวัวลานนำไปเผยแผ่ แต่การแข่งขันวัวลานนั้น ตั้งอดีตจนถึงปัจจุบันจะทำการเล่นหรือการแข่งขันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะทำการแข่งขัน <coughs> จนไปถึงหมดการแข่งขันแต่ การแข่งขันนั้นขัดกับระเบียบของกระทรวงมหาดไทยปีพ.ศ. 2503 ฉบับที่ 13 นะครับ ผมอยากให้ท่านประธานสภาแต่งตั้งกรรมาธิการศึกษาเรื่องดังกล่าวนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงกฎระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้กีฬาโบราณได้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามระเบียบตามข้อกฎหมายต่อไปนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีอันดีงามนะครับขอบพระคุณท่านประธานครับ